ผมต้องบอกว่า นี่ไม่ใช่แค่ข่าวการปะทะธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แต่นี่คือวินาที ที่อาวุธจีนยุคที่ 5 ตกอยู่ในมือของทหารไทยเรา จากสนามรบจริงที่เนิน 500 ครับ ลองคิดตามผมดูนะครับ ปกติแล้วจีนเขาขายอะไร เขาก็ขายของเก่า ขายเทคโนโลยีที่ผ่านมือมาแล้ว ผ่านการใช้งานมาแล้ว ใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป เพราะสิ่งที่เรายึดมาได้คือGAM-102LR ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปี 68 นี่เองครับ มันยังใหม่เอี่ยม ยังไม่ควรจะไปโผล่อยู่ในสนามรบด้วยซ้ำ แล้วคำถามที่สำคัญคือ มันไปอยู่ในมือกัมพูชาได้อย่างไร โอ้โห นี่ไม่ใช่คำถามเล็กๆเลยนะครับ ที่เราต้องหาคำตอบ จีนตั้งใจจะส่งให้ หรือจีนพลาดท่าไป หรือว่ามีใครบางคนกำลังเล่นเกมใหญ่ ที่ดึงให้ไทยอย่างเราเข้าไปอยู่ตรงกลางเกมนี้กันแน่ครับ คลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมา ไม่ใช่คลิปที่จะมาเชียร์หรือมาปลุกอารมณ์ใครนะครับ แต่เป็นการถอดรหัสเกมทั้งหมดว่า ทำไมอาวุธจีนชิ้นนี้ถึงมาโผล่อยู่แนวหน้า ทำไมการยึดอาวุธครั้งนี้ถึงสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาค และทำไมจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เกมนี้มันจะไม่ใช่แค่เรื่องไทยกับกัมพูชาอีกต่อไปแล้วครับ ผมอยากให้คุณผู้ฟังตั้งใจฟังให้จบนะครับ
เพราะถ้าคุณคิดว่านี่เป็นแค่ข่าวชายแดนธรรมดาธรรมดา คุณอาจกำลังพลาดเกมอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดเอาไว้มากๆเลยครับ การยึดGAM-102LR ในครั้งนี้ คือนาทีที่เกมนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วจริงๆครับ ผมอยากให้คุณลองคิดตามผมนะครับว่า ถ้าอาวุธสักหนึ่งชิ้น มันไม่ใช่แค่ก้อนเหล็กกับแผงวงจรไฟฟ้าธรรมดาธรรมดา แต่เป็นสัญญาณทางการเมืองระดับภูมิภาค คุณคิดว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันคืออะไรครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาในสมรภูมิที่หลายคนอาจจะยังคิดว่าเป็นแค่ข่าวชายแดนปกติ ทหารไทยของเราได้เข้าตีฐานของฝ่ายกัมพูชาบนเนิน 500 และสิ่งที่ถูกยึดมาได้ไม่ใช่แค่พื้นที่ ไม่ใช่แค่ยุทโธปกรณ์ทั่วไป แต่มันคือขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีGAM-102LR สัญชาติจีน รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีนี้เองครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เกมทั้งหมดมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะในโลกของการทหาร อาวุธมันไม่เคยโกหกครับ มันบอกเราได้เลยว่าใครกำลังสนับสนุนใคร ใครยืนอยู่ฝั่งไหน และใครกำลังเล่นเกมที่ใหญ่เกินตัวอยู่ GAM-102LR คืออะไร ถ้าผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายๆนะครับ นี่คือขีปนาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่ล่าสุด
เป็นระบบนำวิถีอัจฉริยะแบบยิงแล้วลืม หมายความว่ามันสามารถเลือกเป้าหมายเองได้และโจมตีจากด้านบน ซึ่งเป็นจุดตายของรถถังสมัยใหม่แทบทุกแบบเลยครับ อาวุธชิ้นนี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับเจเวลินของสหรัฐ
สไปค์ของอิสราเอล และคองเคิร์สรุ่นใหม่ของรัสเซีย พูดกันตรงๆเลยนะครับ นี่ไม่ใช่อาวุธของกองทัพขนาดเล็ก และไม่ใช่อาวุธที่จีนจะขายให้ประเทศกำลังพัฒนาแบบสุ่ม 4 สุ่ม 5 ปกติแล้วจีนเขาขายอะไรครับ เขาก็ขายของที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว เทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วว่าปลอดภัยต่อจีน ไม่สร้างแรงกระเพื่อมทางการเมือง และไม่ดึงจีนเข้าไปพัวพันโดยตรง แต่GAM-102LR ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ นี่คืออาวุธยุคที่ 5 ที่จีนเพิ่งเปิดตัว หมายความว่ามันยังอยู่ในช่วงที่จีนกำลังจับตามองผลการใช้งานจริงอยู่เลยครับ มันไม่ใช่ของที่ควรจะไปโผล่ในสนามรบที่มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสนามรบที่มีประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับจีนไม่แพ้กัน แล้วคำถามสำคัญที่ผมอยากชวนคิดต่อก็คือ ทำไมอาวุธชิ้นนี้ถึงไปอยู่ในมือกัมพูชาได้ครับ หลายคนอาจจะคิดว่า จีนตั้งใจให้กัมพูชาใช้ยิงไทยหรือเปล่า แต่ผมอยากให้เราลองหยุดคิดตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะคำตอบมันซับซ้อนกว่านั้นมาก จีนอาจจะไม่ได้สั่งให้ยิงโดยตรง แต่จีนก็รู้ดีครับว่าการส่งอาวุธล้ำสมัยแบบนี้ มันยอมเปลี่ยนสมดุลกำลังในพื้นที่
และเปิดโอกาสให้ผู้ถืออาวุธตัดสินใจเกินกว่าที่จีนจะควบคุมได้ ซึ่งเมื่ออาวุธนั้นถูกยึดจากสนามรบ มันไม่ได้ผ่านการโชว์ ไม่ได้ผ่านการแถลงการณ์แต่เป็นของจริงที่จับต้องได้ ตรวจสอบได้ นี่แหละครับที่ผมเรียกว่าหลักฐาน หลักฐานที่หนักกว่าแถลงการณ์หนักกว่าภาพถ่ายดาวเทียม และหนักกว่าคำพูดทางการทูต เพราะของจริงจากสนามรบมันไม่สามารถปฏิเสธได้ครับ การยึดGAM-102LR จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะทางยุทธวิธีเท่านั้น แต่มันคือการได้เอกสารทางการเมืองที่ไม่มีลายเซ็น แต่ทุกประเทศทั่วโลกอ่านออก มันบอกโลกว่ากัมพูชามีอาวุธระดับไหนอยู่ในมือ มันบอกจีนว่าอาวุธของคุณถูกนำมาใช้ในความขัดแย้งแบบไหน และมันบอกนานาชาติว่า สนามรบนี้ไม่ได้เล็กอย่างที่ใครพยายามทำให้ดู ใช่เลยครับ นี่คือเหตุผลที่ข่าวนี้มันสะเทือนเกินกว่าแค่ชายแดน และดังไปไกลกว่าแค่ระดับภูมิภาค เพราะจากวินาทีนี้เป็นต้นไปทุกการเจรจา ทุกคำว่าหยุดยิง และทุกคำว่าสันติภาพ จะมีเงาของGAM-102LR รออยู่เป็นประธานโต๊ะเจรจาเสมอครับ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนของเกมจริง ๆ ตั้งแต่วินาทีที่อาวุธจีนยุค 5 ตกอยู่ในมือทหารไทยเรา
เกมนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องของไทยกับกัมพูชาอีกต่อไปแล้วครับ ต่อจากนี้เราจะมาคุยกันตรงๆว่าจีนคิดอะไรอยู่ และใครกันแน่ที่กำลังคุมกระดานนี้อยู่จริงๆครับ จีนคิดอะไรอยู่กันแน่ เมื่ออาวุธใหม่เอี่ยมไปอยู่ในมือของเขมร ผมอยากให้คุณลองคิดตามผมอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณเป็นจีน ประเทศมหาอำนาจที่ควบคุมเกมโลกด้วยการค้า การทูต และอาวุธ คุณจะยอมให้ชื่อของตัวเองไปโผล่กลางสนามรบที่เสี่ยงต่อการลากคุณเข้าไปในความขัดแย้งโดยตรงหรือไม่ครับ คำตอบตามตำราแล้วคือไม่ครับ แต่ในโลกความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นกลับซับซ้อนกว่านั้นมากเลยครับ หลังจากที่ทหารไทยเรายึดGAM-102LR ได้ คำถามที่ดังที่สุดในเวทีวิเคราะห์ความมั่นคงคือ จีนตั้งใจหรือจีนพลาด คำถามนี้สำคัญมากนะครับ เพราะถ้าจีนตั้งใจ นี่คือการเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างชัดเจน แต่ถ้าจีนพลาด นี่คือสัญญาณที่บอกว่า จีนเริ่มควบคุมพันธมิตรของตัวเองได้ยากขึ้นแล้วครับ ก่อนอื่นเลย ผมคิดว่าเราต้องมาทำความเข้าใจวิธีคิดของจีนกันก่อนนะครับ จีนเขาไม่ใช่สหรัฐครับ จีนไม่ส่งอาวุธเพื่อประกาศจุดยืนทางอุดมการณ์ จีนไม่พูดเรื่องเสรีภาพหรือประชาธิปไตยผ่านรถถัง
จีนพูดด้วยผลประโยชน์ ด้วยความเงียบ และด้วยการวางหมากที่ยาวไกล นโยบายส่งออกอาวุธของจีนจะต่างจากชาติตะวันตกอย่างสิ้นเชิงเลยครับ สหรัฐและยุโรปมักจะขายอาวุธพร้อมเงื่อนไขทางการเมือง ใช้การส่งอาวุธเป็นเครื่องมือกดดัน หรือผูกมัดพันธมิตรให้เดินตามแนวทางของตัวเอง แต่จีนครับ จีนเขาขายอาวุธเหมือนกับการขายโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ถามมาก ไม่สั่งสอน ไม่ออกหน้า แลกกับอิทธิพลในระยะยาว และโดยปกติแล้วจีนจะขายอาวุธที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ผ่านการทดสอบมาแล้ว เทคโนโลยีจะไม่ล้ำเกินไป ไม่เสี่ยงต่อการถูกย้อนศรทางการเมือง เพราะจีนรู้ดีครับว่าอาวุธใหม่ไม่ใช่แค่ของเล่น แต่มันคือความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวง แล้วทำไมครั้งนี้ของใหม่เอี่ยมถึงไปอยู่ในมือกัมพูชาได้ล่ะครับ ผมคิดว่าคำตอบอยู่ที่คำว่าพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ครับ กัมพูชาไม่ใช่แค่ประเทศเพื่อนบ้านของไทยเท่านั้นนะครับ แต่เป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดจีนที่สุดในอาเซียนเลยก็ว่าได้ จีนลงทุนในกัมพูชาสร้างฐาน ฝึกทหาร และให้ความคุ้มครองทางการเมืองในเวทีระหว่างประเทศ พูดกันตรงๆก็คือ พนมเปญคือพื้นที่ที่จีนมั่นใจว่าควบคุมได้ ไว้ใจได้ และจะไม่ทำให้จีนเดือดร้อน
และนี่แหละครับ คือจุดที่ความมั่นใจนั้น อาจจะกลายเป็นความเสี่ยงขึ้นมาได้ เพราะเมื่ออาวุธยุค 5 ถูกส่งไปอยู่ในมือพันธมิตร จีนอาจจะคิดว่ามันคือการเสริมความมั่นคง การยกระดับศักยภาพ และการสร้างอำนาจต่อรองในภูมิภาค แต่สิ่งที่จีนอาจจะไม่ได้คิดก็คือ พันธมิตรคนนั้นจะใช้มันในสถานการณ์จริง กับประเทศเพื่อนบ้านที่มีบทบาทสำคัญกับจีนไม่แพ้กัน อย่างไทยเรา และที่สำคัญที่สุด จีนอาจจะไม่ได้คิดว่า อาวุธนั้นจะถูกยึดได้จากสนามรบครับ เพราะทันทีที่อาวุธชิ้นนี้ถูกยึดได้ จีนเสียอะไรบ้างครับ หนึ่งเลย จีนเสียความสามารถในการควบคุมการเล่าเรื่อง 2 คือ เสียความคลุมเครือที่จีนถนัดมาโดยตลอด และ 3 คือ เสียพื้นที่ในการปฏิเสธอย่างแนบเนียน เพราะของจริงที่มาจากสนามรบ ไม่ต้องแถลง ไม่ต้องโฆษณา ไม่ต้องโต้เถียงครับ มันอยู่ตรงนั้นให้ทุกประเทศทั่วโลกดูได้เลย และนั่นทำให้จีนต้องอยู่ในสถานะที่ไม่สบายใจอย่างมาก จีนไม่อยากให้โลกตั้งคำถามว่าทำไมอาวุธใหม่เอี่ยมถึงไปอยู่ตรงนั้น จีนไม่อยากให้คู่แข่งได้ข้อมูลเทคโนโลยีจากของจริง และจีนไม่อยากให้ภาพลักษณ์ของผู้เล่นที่ควบคุมทุกอย่างได้อย่างเบ็ดเสร็จของจีน เริ่มสั่นคลอน
นี่จึงไม่ใช่แค่ปัญหาของกัมพูชาแล้วครับ แต่มันเป็นโจทย์ใหญ่ของปักกิ่งเลยทีเดียว เพราะถ้าจีนออกหน้า จีนยอมรับ จีนก็เสีย แต่ถ้าจีนเงียบ จีนก็ถูกจับตามอง ใช่เลยครับ นี่คือกับดักของอำนาจที่จีนกำลังเผชิญอยู่ จีนอาจจะไม่ได้อยากให้กัมพูชายิงไทย แต่จีนก็ไม่ได้คิดว่าอาวุธที่ตัวเองส่งไปจะย้อนกลับมาสร้างปัญหาให้ตัวเองได้ขนาดนี้ และในส่วนถัดไปของคลิปนี้ เราจะไปดูอีกด้านหนึ่งของเกมที่ไม่ต้องยิง ไม่ต้องระเบิด แต่สามารถทำให้ทั้งประเทศอ่อนแรงลงได้ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ เมื่อทะเลถูกปิดและเส้นเลือดใหญ่ของสงครามถูกตัดออกไป เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการปิดอ่าวไทย สงครามที่ไม่ใช้กระสุนครับ มาถึงเรื่องการปิดอ่าวไทยสงครามที่ไม่ใช้กระสุนนะครับ ผมอยากให้คุณลองคิดตามผมว่า ถ้าวันนี้สงครามไม่จำเป็นต้องยิง ไม่ต้องระเบิด แต่สามารถทำให้กองทัพทั้งกองหยุดนิ่งได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ คุณคิดว่านั่นคือสงครามแบบไหนครับ คำตอบของผมก็คือ สงครามโลจิสติกส์ และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคำสั่งด่วนของกองทัพไทยเรา เรื่องการปิดกั้นอ่าวไทย ถึงสะเทือนมากกว่าเสียงปืนยิงกันหลายเท่าตัว หลายคนอาจจะมองว่าการปิดทะเลเป็นแค่การแสดงอำนาจ
หรือเป็นมาตรการกดดันทางการเมือง แต่ในโลกของการทหาร นี่คือการตัดเส้นเลือดใหญ่ของสงครามเลยนะครับ เพราะไม่มีประเทศไหนจะทำสงครามได้ด้วยแค่ความกล้าหาญอย่างเดียว ทุกกองทัพต้องกิน ต้องเติมน้ำมัน ต้องซ่อมบำรุง ต้องลำเลียง และทั้งหมดนี้ต้องพึ่งพาทะเลครับ น้ำมันเชื้อเพลิง กระสุน อะไหล่ อาหาร ยา และยุทธปัจจัยทุกชนิด ล้วนไหลผ่านเส้นทางเดียวกัน คือเส้นทางโลจิสติกส์ และสำหรับกัมพูชา เส้นทางนั้นก็อยู่ที่อ่าวไทยนี่แหละครับ นี่คือจุดที่หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ กัมพูชาไม่ได้มีโครงสร้างพลังงานที่พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ได้มีคลังน้ำมันเชิงยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ และไม่ได้มีระบบลำเลียงทางบกที่รองรับสงครามยืดเยื้อได้ เมื่อทะเลถูกจับตา เรือถูกตรวจ เส้นทางถูกจำกัด ต้นทุนสงครามจะพุ่งสูงขึ้นทันที โดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว นี่แหละครับ คือเหตุผลที่นักยุทธศาสตร์หลายคนพูดตรงกันว่า การปิดทะเลมันเจ็บกว่าการยิงปืน เพราะการยิงทำให้ศัตรูโกรธ แต่การตัดโลจิสติกส์ทำให้ศัตรูอ่อนแรงลงได้ รถถังที่ไม่มีน้ำมันก็ไม่ต่างอะไรกับกองเหล็ก ระบบจรวดที่ไม่มีอะไหล่ก็ไม่ต่างอะไรกับของตั้งโชว์ ทหารที่ไม่มีเสบียง ก็ไม่มีทางรักษาพื้นที่ได้นาน
และที่สำคัญโลจิสติกส์มันไม่โกหกครับ มันไม่สนว่าคุณจะพูดเก่งแค่ไหน ไม่สนว่าคุณจะชนะในข่าวหรือไม่ ถ้าของไม่เข้า สงครามก็เดินต่อไม่ได้ การปิดกั้นอ่าวไทยจึงไม่ใช่แค่การกดดันกัมพูชาเท่านั้น แต่มันคือการส่งสัญญาณไปไกลกว่านั้นครับ สัญญาณถึงประเทศที่คิดจะสนับสนุน สัญญาณถึงผู้ค้าพลังงาน สัญญาณถึงผู้ส่งอาวุธ และสัญญาณถึงมหาอำนาจที่กำลังจับตาเกมนี้อยู่เงียบๆ สัญญาณนี้บอกว่า ไทยไม่ได้เล่นเกมตอบโต้แบบรายวันนะครับ แต่ไทยกำลังเล่นเกมปัดกำลังระยะกลาง เกมที่ไม่ต้องรีบ แต่บีบจนอีกฝ่ายต้องคิดหนัก และนี่คือความแตกต่างระหว่างการรบเพื่อเอาชนะ กับการรบเพื่อบังคับให้เกิดการเจรจา เพราะเมื่อโลจิสติกส์เริ่มสะดุด ทุกคำว่า หยุดยิง สันติภาพ หรือการเจรจา จะเริ่มมีความหมายมากขึ้นทันที ใช่เลยครับ นี่คือสงครามที่ไม่ใช้กระสุน แต่ใช้เวลา ความกดดัน และความจริงทางเศรษฐกิจเป็นอาวุธ และเมื่อคุณมองภาพนี้ออก คุณก็จะเข้าใจทันทีว่าทำไมคำสั่งปิดอ่าวไทยถึงทำให้หลายประเทศเริ่มเงียบลง และเริ่มคิดมากขึ้น เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องไทยกับกัมพูชา แต่มันคือคำถามถึงทุกฝ่ายว่า คุณพร้อมจะรับต้นทุนของเกมนี้แค่ไหน
ไม่มีน้ำมันรถถังก็กลายเป็นเหล็กที่ไร้ประโยชน์ ไม่มีเสบียงปืนก็เป็นแค่โลหะไร้ค่า และในส่วนถัดไปเราจะไปดูอีกชั้นหนึ่งของเกมกันครับ เกมการเมือง เกมละคร และเกมคำว่าหยุดยิง ที่ใครบางคนอยากให้จบ แต่ใครบางคนยังอยากลากยาวต่อ เราจะมาคุยกันถึงละครหยุดยิงว่า ใครอยากเจรจา แต่ใครอยากคุมเกมจริง ๆ ครับ เรามาดูละครหยุดยิงกันต่อเลยนะครับ ผมอยากให้คุณลองคิดตามผมอีกครั้งคำว่าหยุดยิงฟังดูเหมือนสันติภาพนะครับ แต่ในสนามการเมืองระหว่างประเทศแล้ว มันคือคำที่อันตรายมากครับ เพราะหยุดยิงไม่ได้แปลว่าสงครามจบ แต่มันแปลว่าเกมกำลังจะย้ายจากสนามรบไปอยู่บนโต๊ะเจรจาครับ และคำถามสำคัญที่ผมอยากถามก็คือ ใครจะได้เปรียบ ใครจะเสียเปรียบในวันที่เสียงปืนเงียบลง ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ชายแดนตึงเครียดแบบนี้คำว่าหยุดยิงถูกหยิบขึ้นมาพูดบ่อยขึ้น จากหลายปาก หลายเวที หลายประเทศ แต่ถ้าคุณมองลึกลงไป คุณจะเห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยากให้หยุด และไม่ใช่ทุกคนที่กลัวการยิงต่อสำหรับฝ่ายกัมพูชาคำว่าหยุดยิงคือโอกาสครับ โอกาสในการหยุดความเสียหาย โอกาสในการแช่แข็งสถานการณ์ และโอกาสในการพาเรื่องนี้ขึ้นสู่เวทีนานาชาติ
นี่คือกลยุทธ์ที่สมเด็จฮุนเซนเคยใช้มาแล้วในอดีต และถ่ายทอดต่อมายังสมเด็จฮุนมาเน็ตอย่างแนบเนียนครับ ยิ่งภาพความสูญเสียถูกขยาย ยิ่งเสียงคำว่าผู้ถูกรังแกดังขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งโอกาสในการเรียกตัวกลางและแรงกดดันจากนานาชาติ ก็ยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นเท่านั้น และทันทีที่มีตัวกลาง สนามรบก็จะไม่ใช่ตัวตัดสินอีกต่อไป แต่โต๊ะเจรจาจะกลายเป็นเวทีหลักแทนครับ ปัญหาคือโต๊ะเจรจาไม่เคยเป็นกลางเลยครับ บทเรียนจากอดีตสอนเราชัดเจนว่า การที่เราขึ้นโต๊ะในวันที่เรายังไม่ได้เปรียบเชิงพื้นที่ คือการยอมรับความเสียเปรียบตั้งแต่ยังไม่เริ่มพูดเลยครับ
เอกสาร แผนที่ ถ้อยคำทางกฎหมาย และภาษาการทูต ล้วนถูกเขียนบนฐานของสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามจริง ใครถือครองพื้นที่ นั่นแหละ คือคนที่มีอำนาจกำหนดกรอบการพูดคุยครับ นี่คือเหตุผลที่ฝ่ายไทยเรายังไม่รีบเล่นตามบทละครหยุดยิง ที่อีกฝ่ายอยากให้เปิดฉาก เพราะละครเรื่องนี้มันถูกเขียนบทมาแล้วครับ และถ้าไทยเราขึ้นเวทีเร็วเกินไป เราก็จะกลายเป็นแค่ตัวประกอบในเรื่องของคนอื่น โต๊ะเจรจาไม่เคยเป็นกลางครับ คนที่ได้เปรียบคือคนที่ควบคุมสนามรบอยู่ และในส่วนสุดท้ายของคลิปนี้
เราจะไปดูฉากสุดท้ายของเกมนี้กันครับ
ปลายทางที่ทุกฝ่ายรู้ว่าการเจรจาจะต้องเกิดขึ้น แต่คำถามคือจะจบแบบใครจะได้มากกว่าใคร เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ทบต้นทบดอก ปลายทางของเกมชายแดนครับ มาถึงส่วนสุดท้ายของเกมชายแดนในหัวข้อทบต้นทบดอก ปลายทางของเกมชายแดนนะครับ ผมอยากให้คุณลองคิดตามผมว่า ไม่มีสงครามครั้งไหนที่ไม่ได้จบลงด้วยการเจรจาเลยครับคำถามไม่ใช่ว่าจะเจรจาหรือไม่ แต่คือใครกันแน่ที่จะเป็นคนควบคุมเงื่อนไขในวันที่เราต้องนั่งลงคุยกันจริง ๆ วิกฤตชายแดนในปี 2568 นี้ เดินมาถึงจุดที่ทุกฝ่ายรู้ดีว่าเสียงปืนไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่สิ่งที่เสียงปืนสร้างไว้คือแต้มต่อ คือแรงกดดัน และคือกรอบของฉากจบครับ ถ้าไทยเราสามารถยึดพื้นที่ที่ถูกท้าทายได้ครบ ได้ชัดเจน และได้ต่อเนื่อง ผลลัพธ์แรกที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความได้เปรียบทางทหารเท่านั้น แต่มันคือความได้เปรียบทางการเมืองครับ เพราะในโลกการทูตพื้นที่บนแผนที่คือภาษาสากลที่ทุกประเทศเข้าใจตรงกัน เมื่อคุณถือครอง
ไม่ใช่การเอาคืนด้วยอารมณ์นะครับ แต่มันคือการคิดแบบโครงสร้าง
อดีตสอนเราว่าการรีบปิดเกมโดยที่เรายังเสียเปรียบทำให้ข้อตกลงกลายเป็นภาระระยะยาวได้ เช่น MOU เดิมของเราที่ถูกสร้างขึ้นในบริบทที่ไทยไม่ได้ถือไพ่เหนือกว่า จึงเต็มไปด้วยช่องโหว่สีเทา และการตีความที่ไม่สิ้นสุด แต่ถ้าฉากจบของรอบนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ไทยเรายึดพื้นที่สำคัญได้ครบ กรอบการเจรจาจะเปลี่ยนทันทีครับ MOU ใหม่ จะไม่ใช่การป้องกันความเสียหายอีกต่อไป แต่มันจะเป็นการจัดระเบียบใหม่บนฐานของความจริงในสนาม และนั่นจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีทางเลือกมากนัก นอกจากการยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น แล้วแน่นอนครับ ผลกระทบสะเทือนจะไม่หยุดแค่ชายแดน
อาเซียนจะถูกทดสอบว่าบทบาทของตัวกลางยังมีน้ำหนักแค่ไหน ในวันที่เกมถูกขับเคลื่อนด้วยข้อเท็จจริง จีนจะต้องคิดหนัก เพราะทุกการขยับจะถูกอ่านว่าเข้าข้างหรือถอยห่าง มหาอำนาจอื่นจะจับตาอย่างเงียบๆ เพราะไม่มีใครอยากเห็นบรรทัดฐานใหม่ ที่ใช้กำลังสร้างเงื่อนไขการเจรจาให้กลายเป็นเรื่องปกติ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ก็ไม่มีใครอยากกดดันประเทศที่ควบคุมสถานการณ์ได้จริงมากเกินไป นี่คือสมดุลที่เปราะบางครับ
และนี่คือเหตุผลที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต้องยอมลดเสียงลงก่อนที่เกมจะบานปลาย ความจริงที่ต้องยอมรับก็คือ การเจรจาจะเกิดขึ้นแน่ครับ ไม่วันนี้ก็วันหน้า ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แต่เงื่อนไขจะไม่เท่ากันระหว่างคนที่ขึ้นโต๊ะในฐานะผู้ถือไพ่ กับคนที่ขึ้นโต๊ะในฐานะผู้ขอเวลา นี่คือหัวใจของฉากจบครับ ไม่ใช่ใครแพ้หรือชนะ แต่คือใครจะต้องยอมมากกว่า เมื่อคุณมองย้อนกลับไปตั้งแต่การยึดอาวุธ การควบคุมโลจิสติกส์ การไม่รีบหยุดยิง จนถึงการถือครองพื้นที่ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญเลยครับ แต่มันคือการเดินเกมแบบต่อเนื่อง เพื่อให้ฉากจบไม่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองในอนาคต ใช่เลยครับ นี่คือเกมที่ต้องคิดยาวมากกว่าคิดดัง ต้องนิ่งมากกว่าตอบโต้เร็ว สงครามนี้ไม่ได้เริ่มต้นเพราะไทยเรา แต่ถ้าจะจบมันจะต้องจบในแบบที่ไทยไม่เสียเปรียบอีกครั้งครับ และนี่คือบทสรุปของคลิปนี้ของผมครับ ไม่ใช่เพื่อปลุกอารมณ์ แต่เพื่ออ่านเกม ไม่ใช่เพื่อเลือกข้าง แต่เพื่อทำความเข้าใจว่าโลกใบนี้ตัดสินกันอย่างไร ในวันที่เสียงปืนเงียบ